สลันรัตน์และครอบครัวค่ะ ประกาศตามหาเด็กผู้ชายในรูปใครเจอแจ้งกลับด่วน จากสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักในตอนนี้นะคะทำให้ประชาชนคนไทยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก รวมไปถึงดารานักแสดงนักร้องที่รับผลกระทบเช่นเดียวกันละค่ะ โดยแมทธิวนั้นก็เป็นสามีของสาวลิเดีย ซึ่งมีภรรยาสวยจริงๆแล้วค่ะ วันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาทางด้านของนักร้องสาวออกมาเผยคลิปวิดีโอผ่านทาง IG Story ส่วนตัว เป็นคลิปสุดประทับใจขณะกำลังเข้าไปโผกอดสามีด้วยความคิดถึง พร้อมกับแนบแคปชั่น Daddy กลับมาแล้ว กับล่าสุดอินสตาแกรมแม่ลิเดียออกมาโพสต์บอกว่าตามเบอร์น้องผู้ชายคนนี้ให้แม่หน่อยได้ไหมคะ #เปิดวาร์ปหน่อยจ้าติดต่อขอข้อมูลด่วน จะเป็นใคร ลองไปช่วยกันติดตามดูค่ะ